อย่าลืมถ้าชอบคลิปเกี่ยวกับอาสาจมูกแดงการทำงานของอาสาสมัครกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ขับขี่รถอย่าลืมใส่หมวกนิรภัยด้วยนะครับ
สวัสดีครับพวกเราอาสาจมูกแดงครับ
สวัสดีครับ ใช่แล้วเห็นเรียกร้องกันมาเยอะว่าชอบมายากลช่วงนี้เราตั้งชื่อช่วงว่า Rescue Magic Show นะครับพี่แอร์
ก็วันนั้นก็ อะไรวะ
จ
คาถาชื่อว่า
งไม่ขาด
จงไม่ วันนี้
วลีเด็ดวลีเด็ด
วลีใหม่ครับ
อะไรอีก
นี้ดีกว่ามีใครมีแบงค์ร้อยไหม มีแบงค์ร้อยหน่อยมีปะ
มี
มีแบงค์ร้อยมีไหม
เสียบิ๊กมี
เฮ้ยเอาแบงค์ร้อยฟุกดีกว่า
อะไรบิ๊กมี
เร็วเร็วเร็วเอาใหม่
บิ๊กมีแบงค์ร้อย
ฮะ
บิ๊กก็ได้
เฮ้ยมีมึงอ่ะมีอ่ะยืมแบงค์ร้อยหน่อยครับ
อีกแล้วเหรอ ครั้งก่อนก็20ครั้งนี้เล่นร้อยเลยนะ
ร้อย
หมดเลยนะ
มีฟังนี้
อุ้ยหวานปากเลยวะเนี่ย
ก็อันนี้
อีกแล้วเหรอ
แบงค์ธรรมดาให้ดูเลขท้ายตัวเลขอะไรเลขท้าย
ดูอีกแล้วเหรอ
ตัวเลขอะไรตรงไหนนี่เห็นไหม
เลขอะไรอะ
83ใช่ไหมโอเคดูดีเอาช้าๆนะโอเคไหม
83
สอง
บิ๊กไอ้มึงอยากได้แบงค์อะไร
แบงค์พัน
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 แบงค์พันนะ
เอาน้อยกว่านั้นหน่อยได้ไหม
500อ่ะ
500อ่ะ 500
500 นะ500นะเฮ้ย
เอา400นะ400
เอา500ดีกว่าใส่ม่วงแก แบงค์ร้อยครับโอเคครับ
ร้อยอ่ะ
ดีครับครับนี่หนึ่งนะสองใช่ไหมครับเอาแบงค์อะไรครับแบงค์อะไรนะ
500
3 4นะโอเคแบงค์ร้อยนะโอเคไหมโอเคนะพร้อมยัง เป่านี้เป่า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 ฟูเป่าอ่ะเป่าทีนะ โอเค
เย็ดเป็ดจะไม่สุกเลยเนี่ยว่ะ
เดี๋ยว
มันไม่สุกอ่ะ
โอเค
บ๊ายบาย
20แบงค์ร้อยผมมา แบงค์ร้อยผมมา ฮัลโหล
นี่ไงกูเสกขึ้นแล้วนี่ไง
ไม่ใช่ แบงค์ร้อย
อะไรอ่ะอ้าวเมื่อกี้มึงบอกอยากได้แบงค์อะไร
500
อ่ะกูเสกแล้วเนี่ย
20
มันมาก่อน20เดี๋ยวอีก480มาที่หลัง
รอมันสุกบ่มไว้รอมันสุก
อะไร
อ่ะมึงลองเล่นคาถากูคาถานี้มีชื่อว่าจงเปลี่ยน
จงเปลี่ยน
ใช่
ถูกนี่นะดูนะฮะลองดูแบงค์
ลองดูโอเคพับไปหลายทบให้มันเล็กๆเลย
ดูฮะ
พับ
ครับนะฮะ
หลายทบให้มันเล็ก เป่าที จงเปลี่ยน
จงเปลี่ยน
อ้าวมึงต้องคาถาผิดอ่ะ ไอ
ร้อยมันไม้เปลี่ยน
เปลี่ยนให้แล้วไง
มันไม้เปลี่ยน
ไปป้าพวกเรากลับบ้านบิ๊กโชคดี
ไม้กลับ
น้องนิฟกลับบ้านไป กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านอะไร
เดี๋ยว ยังไม้กลับ
กูเปลี่ยนผมกลับบ้านแล้ว
มันไม้เปลี่ยน
อ้าวอ๋อมึงท่องคาถาผิด บอกจงเปลี่ยนนะ
จงเปลี่ยนนะ
เออจงเปลี่ยนนะ ลองดูอีกทีหนึ่ง
ไม่ใช่ ไม่ใช่
แล้วดูอีกทีหนึ่งจงเปลี่ยนนะ
จงเปลี่ยนนะ
เออแล้วลองพับแบงค์ ไปกุญแจรถพร้อม <laughs> จงเปลี่ยนนะ
จงเปลี่ยนนะ ไม่เปลี่ยนนะ
อ๋อโอเคเจอกันพรุ่งนี้ฟุกบ๊ายบาย
รอ
บ๊ายบายเจอกัน
เอ้ย
เฮ้ยขึ้นรถขึ้นรถ
ร้อย
ไม่มี
ร้อย
ไม่มี
ขอ ร้อย
ก็นี่ไง มันบ่มก่อนใช่ไหมบิ๊ก
20
บ่มก่อน
มันต้องบ่มก่อนแล้วมันก็งอกงามขึ้นมาแบงค์ร้อยแบงค์ 500
ใส่เอา
ใส่ปุ๋ยเยอะๆไปมากลับบ้านนี้
ขุดดินใส่ยัดไปกลมดิน
มันไม่ใช่ต้นไม้ร้อย
อะไร ก็นี่ไงมึงขอแบงค์อะไร
ร้อย
แบงค์500ใช่ไหมตอนแรกอันนี้ไงมันมาก่อน 20อีก 480มาที่หลังมันบอกเดี๋ยวมันก็จะงอกงามขึ้นมาปุ๊บโชคดีไปกลับบ้าน
ค่อยๆไล่ step ไป
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
เนี่ย
โอ้
ไอ้จับโชคดีกลับบ้านเอ้ย
ร้อย ขอร้อย
อะไรกลับบ้านแล้วเฮ้ยไป
ขอคืนขอร้อยคืน
อะไร
ขอร้อยคืนครับ
โอ้โห
นะขอร้อยเดี๋ยวน้องๆดูเดี๋ยวน้องๆดูพี่เชื่อว่าน้องๆทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่ฟุก เดี๋ยวพี่แอร์จะเสกแบงค์ร้อยคืนกลับมานะครับ
ทำมาให้ดู
ดูนะครับ ดู
ท่องคาถาว่า
เอาละฮะ
จงเปลี่ยนนะ
จงเปลี่ยนนะ
ไอ้สัตว์เรียบร้อยครับ อะไร
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มันยังไม่เปลี่ยนเปลี่ยนก่อน เดี๋ยวดูน้องๆดูนะฮะดูพี่แอร์ทำพี่ฟุกเลยนะฮะดูดูแล้วจะเปลี่ยนนะฮะ
ตองนี้พี่ปุ๊บ
เฮ้ย มาแล้ว
โอเคบ๊ายบายครับน้อง
ไป อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาสาจมูกแดงด้วยนะครับแล้วก็ช่องช่วงนี้นะครับถ้าชอบ Rescue Magic Show นะครับอย่าลืม
นี่เป็น EP เท่าไหร่
EP
2
2นะฮะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะและที่สำคัญพี่ได้บางนากลับมานะครับผมบ๊ายบายเจอกันพี่หน้าสวัสดีครับ ถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
ให้ช่องอาสาจมูกแดงด้วยนะครับ